สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> แม่ตุ้มนะคะ พาท่านผู้ชมมาดูผักตบผักชวาท่านผู้ชม วันนี้เช้าวันที่ 20 ผักตบผักชวานะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนนี้กรมเจ้าท่านะคะท่านผู้ชม ได้มา ตักผักตบผักชวาขึ้นแล้วค่ะ โอ้โหกองมันเนินทึนทึก อันนี้กองใหญ่ๆในของเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานตักกันทั้งวันกองใหญ่ๆนะคะ วันนี้ก็ยังไม่7 โมงเช้าเลยแดดเปรี้ยง พี่ก็มาสตาร์ทเครื่องเตรียมทำงานเมื่อวานแดดมันร้อนเนาะ ว้าวว้าว สองลำนะคะท่านผู้ชม โอ้ ขอบคุณหน่วยงานกรมเจ้าท่าด้วยนะคะ มีหลายกรมนะคะท่านผู้ชมเก็บผักตบผักชวา มีกรมอโยธยาด้วย แต่วันนี้เป็นกรมเจ้าท่านะคะ ตบมือรัวๆให้กับพี่เจ้าหน้าที่นะคะ เด็กนักเรียนเดินทางไปโรงเรียนลำบากนะท่านผู้ชมเนี่ยกลางสามแยกน้ำบนวัดพนัญเชิงจะหนาแน่นมากจะมาออกกันอยู่เนี่ย ตรงนู้นเห็นไกลๆนู่น เห็นไกลๆนู่นเป็น แบบไม่มีช่องว่าง เม่น้ำเจ้าพระยาไม่มีช่องว่างก็มาออยอยู่ตรงนี้นะ เรือนักเรียนไปโรงเรียนลำบากสักหน่อยนะคะเรือข้ามฟากเรือ จะมีเรือนักเรียนนะคะตุ้มเคยถ่ายคลิปปล่อยไปเดินทางลำบากนิดนึง ขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่นะคะ วิวบรรยากาศชายแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก ตรงนี้ตุ้มยืนอยู่ที่แพหน้าวัดพนัญเชิงนี่เป็นป่าสักนะคะ ก็ตรงโน้นจะเป็นเจ้าพระยาตรงนี้ก็กลายเป็นเจ้าพระยารวมกันแล้วเป็นเจ้าพระยานะคะ แดดเปรี้ยงเลย <laughs> ยังไม่7 โมงเลยท่านผู้ชม ว้าวว้าวว้าว ออกว่าปลากินปลามันกินไม่หมดอะท่านผู้ชมใครมาให้อาหารปลาก็มากินอาหารปลาไม่มีอาหารปลาโปรยลงมาก็จะกินผักตบผักชวาตอดมุบมับมุบมับ แต่ก็กินไม่หมดนะมันเยอะมาก <laughs> นะ บางที่เขาเอาไปแปรรูปแต่แปรรูปนี่เขาก็เอาที่ต้นใหญ่ๆยาวๆแล้วมีความยาวเท่านั้นเท่านี้ใบกว้างเท่านั้นเท่านี้จะไปแปรรูปนะคะแต่ต้นเล็กๆต้นเล็กๆก็แปรรูปไม่ได้นะคะท่านผู้ชม มาแล้วเรือนักเรียน พูดถึงก็มาเลยค่ะ เรือข้ามฟากของนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไปยากลำบากแค่ไหน ลุยอะค่ะ เรือเล็กก็เดินทางยากลำบากนะคะเรือใหญ่ๆเรือ พวกเรือลากจูงก็ว่าลำบากแล้วแต่เขาก็ไปได้นะคะนี่เรือเล็กๆแรงดันมันจะไม่เหมือนเรือใหญ่นะ รับเด็กข้ามฟากมานะเพื่อจะไปส่งโรงเรียนนะคะฝั่งขวามือจะเป็นท่าขึ้นเรือโรงเรียนป้อมเพชรนะคะท่านผู้ชม ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชม การกำจัดผักตบผักชวาของหน่วยงานราชการนะคะ ไปแล้วนะคะ